สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Epic Seven อีกเช่นเคย กับการสุ่มกาชา หนึ่งร้อยสิบ ครั้งนะครับ ที่สุ่มฟรีเป็นกิจกรรมนั่นเองนะครับ เป็นคลิปรวบรวมทั้งหมด เก้า วันด้วยกันนะครับ หวังว่าจะมีดวงกับเขาบ้างนะ รอบที่แล้วก็เกลือล้วนเลยนะครับ หวังว่าเรานี้จะมีอะไรดีๆบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสุ่มกันเลยดีกว่ามา ครั้งที่หนึ่งในวันแรกนี้นะครับ เฮ้ย ทอง ทองห้าดาวเลยเหรอ บ้านะ คูลินะครับ โอเค ป้าย ป้าย เดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกันนะ โอเค มาทองนี้ มาแล้วตัวแรก ไทวินนะครับ พี่ไทวิน ตัวที่สองเป็น อาร์ติแฟกต์ เฮ้ย เฮ้ย มาอีกทองหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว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  มัน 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 หรือว่าเขาเขาเอาใจเราหรือเปล่า เขาจะเอาใจเราก็ได้นะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวสุ่มฟรีอีกครั้งหนึ่งที่เหลือนะครับ ป้าย โอเค ก็เขาน่าจะเอาใจเราแหละ <laughs> เห็นเราบ่นเกมเยอะไง มา อันนี้เดี๋ยวผมสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมลืมสุ่มไปวันหนึ่งนะ ป้าย อ่า ทอง โอเค ทอง ป้าย เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมข้ามให้มันขึ้นทองเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่าฮะ อาร์ติแฟกต์ สามดาว และทองที่หนึ่งครับ เป็นเซลพันคำนะครับ ทองเดียว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือวันแรกก็ เราก็ได้ทองมาตั้งสี่เนี่ยนะครับ หวังว่าวันที่สองเนี่ยจะมีอะไรดีบ้างนะครับ เดี๋ยวเราส่งสุ่มธาตุปิดท้ายนิดหนึ่ง ป้าย งูคาชานะครับ อีกครั้งหนึ่ง ทองสี่ดาว ใครอะ รอตเหรอ อ้าว ลีนเฉยเลย โอเค ไปวันที่สองกันเลยครับผม มาวันที่สองแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าวันนี้เราจะมีกี่ทองนะ โอเค ไปเลย ไป อืม มาทองที่หนึ่ง ทองที่หนึ่งเป็นคาราด้านะครับ ทองที่สองอ้าวเฮ้ย เอ้ย อย่างนี้ก็มีว่ะ อย่างนี้ก็มีไว้เพิ่งเห็น และทองที่สามเป็นคอนวัตนะครับ ทองที่สี่ หมดยังอะ หมดยังอะ ถึงสเต็กนะครับ <laughs> ยัง ยังไม่หมดอีกเหรอ ทองที่ห้าเฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ หกใบ <laughs> artifact หกใบ มาต่อกันที่วันที่สามแล้วครับ ก็ วันที่สองทำเอาช็อกไปค่อนข้างพอสมควรนะครับ ก็ วันที่สามอะไรก็ได้แล้วอะเออมาเถอะนะ อะไรก็ได้ เพราะเราก็ได้ทอง ไปเยอะแล้วนะครับ ฮะ ฮะ ทองทองทองห้าดาวอีกแล้วเหรอ ฮะ เดี๋ยวก่อน มา มาก็มาครับ ดูซิว่า จะเป็น artifact หรือว่าตัวละคร นะครับ เฮ้ย มีแสงมืดเขามาแซมด้วยว่ะ สี่ดาวนะครับ เป็นชูริแสง นะครับ แล้วก็อันนี้ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ และอันนี้ใช่หรือยัง ใช่ยัง ก็ยังไม่ใช่ นะครับ น่าจะครั้งสุดท้ายเลยไหมให้เดา มา เมดเหรอ เมดห้าดาวใครอ่ะ อืม เมลิซ่านะครับ โอเค โอเค เมลิซ่าห้าดาวมาแล้วนะครับ ถือว่าดีนะ อ้าว มีอีกทองเฉยเลย เฮ้ย
모두의 여왕님 클로에 등장! 빠바방!
เฮ้ย นี่มันอะไรครับเนี่ย หรือว่าแบบเกมจะเห็นที่เราเกลือจากครั้งที่แล้ว เขาก็เลยส่งพวกนี้มาให้ <laughs> สุ่มส่งท้ายนิดนึง อ้าวสี่ดาวด้วยอ่ะ อ่ะไป ไปให้สุดฮะ ไปให้สุด ทองแล้วทองอยู่ทองต่อฮะ ไปเลยครับ ไป มาต่อกันนะครับ แหม คือ คือไม่รู้จะหวังอะไรแล้ว คืออะไรก็ออกมาเถอะ ไหนๆมันก็ทองคุ้มพอ โอ้ย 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 แซงมือเลยดิ อะไรเนี่ย ครั้งก่อนๆไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ ครั้งก่อนๆก็คือฟ้าล้วนเลย อะไรกันครับเนี่ย น่าจะเป็นสี่ น่าจะสี่ดาวไหม น่าจะสี่ดาวนะ เพราะมันไม่มีไอ้วิงวิงออกมา มันน่าไม่น่าจะใช่ห้าดาวนะครับ ก็เราลุ้นกันว่าจะเป็นใคร นะฮะ โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วเป็น <laughs> แองเจลิก้ามืด <laughs> โอ้โห มาอะไรขนาดนั้นนะ รักขนาดนั้นเชีย นะครับ เป็นแองมืดนะครับ แล้วก็ล็อต แล้วก็ซิล มาอีกครั้งหนึ่ง แถมให้นะฮะ ป้าย มาต่อกันเลยนะครับ ในวันนี้ไม่ให้การเสียเวลาไปเลย ซุ่มเลย ไป โอ้โห ทองที่หนึ่งมาแล้วครับ ทอง โอ้ วันนี้มีทองเดียวนะครับ ก็ ไม่ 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 ไม่รู้จะหวังอะไรแล้ว คือ คือไอ้สองสามวันก่อนมัน มันทำช็อกไปแล้วอะ แล้ว อ่า คาทูจามืดนะครับ โอ้ อะไรกันเนี่ยรอบนี้ มันมีแต่อะไรเนี่ย ตายแล้ว มันจะอะไรขนาดนั้นนะ
방아쇠를 당기는 것은
โอเค เดี๋ยวเราไปในส่วนของวันที่เจ็ดกันเลยนะครับ มาวันที่เจ็ดนะครับ หลังจากที่เราได้ รอบสุ่มของกาชาปาริกไปแล้ว เรามาสุ่มของปกติบ้างนะครับ ก็ ปาริกมันก็ อืม สุดๆแล้วนะ แสงมืดห้าดาว อ่าฮะ และห้าดาวมาอีกแล้วฮะ อะไรครับเนี่ย มาดูซิว่าจะเป็น Artifact หรือ Hero นะครับ โอเค สี่ดาว ใบที่หนึ่ง ใบที่สองฮะ ห้าดาวครับ โอ้ย อันนี้ผมยังไม่มีนะ ของเทเนเบีย สองใบ นะครับ ได้อยู่นะฮะ ถือว่าเราก็สุ่มปาริกไปอย่าง ไม่เกลือและได้แสงมืดห้าดาวแถมมาสองตัวด้วย เจ๋งแจ๋ว นะครับ อันนี้เป็นของแถมไปอีก มาสุ่มไส้ธาตุสักนิดหนึ่งนะครับ สร้อยธาตุไม้นะ ป้าย คูรินะครับ อีกครั้งหนึ่ง มูคาชานะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งไปเลย สี่ดาวนะครับ โอเค มาต่อในการวันที่แปดนะครับ วันรองสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการสุ่มฟรี หนึ่งร้อยสิบ ครั้งนะ ป้าย ห้าดาว มัน มันไม่รู้จะตื่นเต้นอะไรแล้วก็โอเคมา ห้าดาวก็ห้าดาว นะครับ อ่า ทองที่หนึ่งนะครับ เป็นซิด สี่ดาว artifact ไหม artifact อีกแล้วฮะ โอ้โห รวย artifact เลยทีเดียวรอบนี้ เป็นดูรันเดลนะครับ กับซิดนะ ในรอบนี้ มาสุ่มกันสักนิดหนึ่ง โอเค เป็นเฮลกานะครับ อ่ะ แวะสร้อยธาตุส่งท้ายวันนี้กันสักนิดนึงครับ วันรองสุดท้ายไปธาตุไฟ สี่ดาวนะครับ ให้เดาว่าคาวาซู รักจริงๆเลย มาบ่อยเหลือเกินนะครับ ไอดีนี้ รักกันขนาดนั้นเชียร์ มาในส่วนของวันสุดท้ายครับ
퍼부어도 돼? 어지럽혔다고 혼내기 없.
ไปสี่ดาว อู้สี่ดาวนะครับ ป้าย อ่าหมัดอันนี้นะครับ ใบที่สอง อันนี้ แล้วใบที่สามครับ โอ้โห artifact ล้วนเลยปะเนี่ย มากาลาห้าครับ ใบที่ โอ้ <laughs> เป็นทัดไนท์ เป็นดิงโก้ โอเค นะครับ ก็วันนี้จบลงแล้วกับสุ่ม หนึ่งร้อยสิบ ครั้งสุดท้าย หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด sub ให้ด้วย บ๊ายบายครับผม
이거까지 쓰면 대장.